ส่องมิตรภาพอบอุ่นระหว่างคุณแม่ลิซ่า-เจนนี่ แบล็คพิงค์น่ารักมาก กลายเป็นภาพที่ในหมู่แฟนคลับแห่แชร์คอมเมนต์กันสนั่นกับมิตรภาพอันน่ารักและอบอุ่นระหว่างคุณแม่ของลิซ่าและคุณแม่ของเจนนี่ ถูกพบเห็นยืนจับมือกันท่ามกลางผู้คนมากมายในเทศกาลดนตรีโคเชล่า การเปิดเผยความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างคุณแม่ของลิซ่าและคุณแม่ของเจนนี่ที่น่ายินดีนี้ทำให้ชาวเน็ตเกาหลีใต้คอมเมนต์เต็มไปด้วยความยินดี ภาพถ่ายที่น่ารักนี้ประกอบกันไปด้วยเรื่องราวของคุณแม่ทั้งสองที่ใช้เวลาอันมีค่าร่วมกันได้ปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่าบนแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียมากมาย และทำเอาแฟนๆต่างยิ้มกันทั่วหน้า ชาวเน็ตชื่นชอบที่ได้เห็นคุณแม่ของไอดอลระดับโลกแบ่งปันความรักและมิตรภาพแบบเดียวกัน สมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปเอง พวกเขาแสดงความคิดเห็นว่าแบล็คพิงค์ดูเหมือนครอบครัวจริงๆ แม้แต่พ่อแม่ของพวกเขาก็ยังดูสนิทกัน การมองแบบนี้ช่างมีประโยชน์มาก สมาชิกก็สนิทกันและพ่อแม่ของพวกเขาก็ดูสนิทกัน พวกเขามาระหว่างคอนเสิร์ตนี้ด้วย พวกเขาดูเหมือนครอบครัวจริงๆ เห็นแบบนี้ดีจังเลย คุณแม่น่ารักมาก สงสัยว่าพวกเขาคุยกันเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า น่ารักจังเลย และรูปนี้จากโคเชล่า